สมัยก่อนนั่นกับหมูไก่กินนะแล้วก็เราก็ขายให้กับกทมไปใช้คุณสังเกตสมัยก่อนนั้นอาจจะประมาณสัก
ครับ ครับ
14-15 ปีที่แล้วเนี่ยอ่อนนุชหนองแขมวัชรพล คุณแทบไม่อยากผ่านเลยนะ
อืมเหม็นใช่ไหม
ถูกต้องเนี่ยไปเอาว่าอ่อนนุชนี่แล้วกันซอย
ครับผม
84 เนี่ยนะครับ
โอ้
คุณเมื่อก่อนคุณขับผ่านถนน ศรีนครินทร์หรือไปขยับขับผ่านบางนาตราดคุณเปิดกระจกคุณจะได้กลิ่นนะครับเดี๋ยวนี้ผมกล้าคุณขับผ่านไปหน้าถนนอ่อนนุช 84 ข้างในสัก 400-500 เมตรกองขยะไม่ได้
โอ้ท่านดรกำลังพูดถึงไอ้โรงกำจัดขยะที่อ่อนนุชใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมเคยไปทำอยู่ครั้งหนึ่งเอาจุลินทรีย์น้ำเนี่ยเข้าไปกลับมาเป็นไข้เลยท่านว่าโอ้โหเหม็นมากเลยฝีมือดรนี่ถึงหายเลยใช่ไหมโอ้โห
ครับก็10 กว่าปีที่แล้ว
สุดยอด
แต่จริงๆแล้วพอเราที่ผมเรียนผมขายให้กับเราแค่ปีเดียวนะครับหลังจากนั้น
ครับ
เราไม่กล้าขายอีกนะครับ พูดหน่อยดีไหมนะ <laughs> อะไรคือเรา ทำธุรกิจแล้ว กับเรากับยิ่งเข้าเนื้อนะครับ <laughs> เอาละ
อะไรพูดได้พูดนะท่านอะไรพูดได้พูดนะอะไรพูดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ ครับก็เลย แล้วก็มาหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มทำธุรกิจในไทยท่าทางจะไม่รุ่ง
ครับ
อันที่หนึ่งนะครับราคา ถูกนะครับมี
อ๋อครับผมครับ
EM กระปุกนึง80 บาท100 บาทเราทำไม่ได้เพราะเราเป็นคนละเทคโนโลยีนะ
ครับผมครับครับ
เราก็เลยไปเริ่มขายออกต่างประเทศนะก็ผมว่าขายเข้าไปในจีนนะครับขายไปมาเล
ครับ ครับ
นะครับ
ขายในรูปจุลินทรีย์หรือ
เมื่อก่อนขายเป็นจุลินทรีย์
อ๋อครับผมครับครับ
10 กว่าปี20ปัจจุบันนี้ก็ยังมีขายอยู่นะ อย่างเช่น ที่เวียดนามนะครับเราก็ค่อนข้างหนักก็คือเราไปช่วยทีดินให้เขานะครับ
ครับ ครับครับ
เวียดนามเนี่ยจะทราบช่วงสงคราม อเมริกาเวียดนามเวียดกงเนี่ยนะครับ
ครับ
อเมริกานี่เอาไอ้เรียกฝนเหลืองนะครับยาฆ่าหญ้าเนี่ย
อืมครับ
ไอ้หมาแดงช้างแดงเนี่ยนะเรียก2,4-D ยาฆ่าหญ้าเนี่ย
ครับ
ไปสาด ไปเป็นโปรยตั้งแต่เหนือโฮจิมินห์ขึ้นมาไปถึงนู่นระดานังเลยนะครับโปรยให้ต้นไม้นี่ตายทั้งหมดไม่ว่าไม้ใหญ่ไม่ว่าหญ้านี่ต้องแห้งเลยฉีดไปยิ่งกว่าคาร์บอนโซนอีกครับ
ครับ
นะ แต่เป็นอะไรครับตัวพวกนี้ไอ้ยา ฆ่าหญ้าเนี่ยนะครับ ฤทธิ์ของมันเนี่ยอยู่ได้ทนมากนะคือเราพ่นไปวันนี้เราเอาแก้วน้ำแก้วหนึ่งโซน100 ซีซีลาดไปวันนี้นะครับ
ครับ ทนมากมันมากขนาดไหนท่านดร
โอเคครับคุณลาดไปวันนี้นะครับ100
ครับ
ซีซี ผ่านเวลาไปอีก60 ปี
ยาฆ่าหญ้านี่นะ
ครับผมผ่านไป 60 ปีมันสลายไปแค่ครึ่งเดียว
60 ปีโอ้โห ครึ่งเดียว60 ปีว้าว
เหลืออีก 50 เหลืออีก50 ซีซี
ครับ
ถ้าเรากว่าจะเราปล่อยให้มันสลายไป 95% เหลือแค่ 5% นะเราสายไป100เหลือ
ไอ้ยา
5% ใช้เวลา
เนี่ย ไอ้ยา
160 ปี
ไม่น่าเลยตอนนี้ดินตายหมดแล้วว่ายาฆ่ายานี่ไง
ครับผมนะครับก็เราก็เอากลุ่มจุลินทรีย์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วเราศึกษามาจาก ตั้งแต่ในตอนเราไปค้นพบนะครับเราประหลาดใจนะครับป่าโกงกางบริเวณแถว คลองโคนนะครับกระสาขาวเนี่ย
ครับ
เป็นจุดที่มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์สูงมากนะครับ
ครับ
นี่เราผ่านแม่น้ำแม่กลองนะครับไหลผ่านดำเนินสะดวกนะครับ
ครับ
นะแม่น้ำท่าจีนผ่านอัมพวาผ่านอะไรซึ่งเป็นแหล่งที่ใช้ยาฆ่าแมลงมากที่สุดในประเทศ
ครับ
นะครับแต่บริเวณป่าโกงกางแถวเนี้ย ดินที่ขุดขึ้นมาเราก็เอามาเป็นไม่รู้กี่สิบตันนะครับ
ครับ
ในดินนั้นไม่ ตรวจไม่พบยาฆ่าแมลงอยู่ในดินนั้นเลย
ครับ อ๋อแปลว่าจุลินทรีย์ไปจัดการ
นะครับนี่คือเหตุผลว่าพอหลังจากนั้นเรามาค่อนข้างเรามาศึกษามากขึ้นเรามาศึกษามากขึ้นเรารู้ว่าอ๋อจุลินทรีย์กลุ่มนี้
ครับ ครับ
เขามีความสามารถในการผลิตสารชนิดหนึ่ง
ครับผม
เรียกว่า toxin killer นะครับสาร toxin killer เนี่ยมีความสามารถในการไปย่อย สารพิษหรือยาฆ่าแมลง
อืม
ได้อย่างดี
อ๋อ
นะครับนะนี่เหตุผลว่าพอเราย้อนกลับมานึกทำไมพอเราไปผสมในอาหาร
ครับ
ให้หมูให้ไก่กินเนี่ยทั้งที่ไอ้พวกข้าวโพดพวกอะไรที่มันขึ้นราเนี่ยแต่ทำไมหมู ไก่ปกติแล้วถ้าไอ้เอาอาหารที่ข้าวโพดที่ขึ้นราแล้วไปให้หมูไก่กินเนี่ยหมูจะขี้ไหลตายใช่ไหมแต่พอผสมที่ของเราไปหมูก็ปกตินะครับจะเริ่มโตเร็วขึ้นนะครับมีกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ อ๋อใช่ฮะ เหม็นมาก
มากหมูเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับกินมีมันหนาๆเดี๋ยวนี้กินเข้าไปเนี่ยมันจะบางนะครับบางคนส่วนใหญ่เราอาจจะคิดว่า คนเดี๋ยวนี้นะครับในวงการเลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาไปใส่พวกฮอร์โมนหรือเปล่านะครับว่าไก่
ครับ
หมูทำไมมันโตเร็วขึ้นนะครับ
ครับ
แต่จริงไม่ใช่นะครับไม่มีการใส่พวกฮอร์โมนในเนื้อสัตว์ในไก่ในหมูอีกเลยนะครับ
ท่านดรพูดอย่างนี้เนี่ยผมก็มองเห็นภาพว่า มันมีตัว toxin killer ใช่ไหมแปลว่าเอนไซม์หรือว่าผลิตภัณฑ์ของดรนี่สามารถช่วยแก้ปัญหาสุขภาพของมนุษย์ได้ตอนนี้ ห่วงโซ่อาหารของคนที่กินไปทุกวันทุกวันเนี่ยผมเชื่อว่าไม่สะอาดนะไม่สะอาดแน่นอน
เอาแน่นอนครับ
มันจะติดเชื้อ ยาฆ่าแมลงเชื้ออะไรมากมาย
ครับผม
เข้ามาแล้วตัวนี้มันไปช่วยได้ยังไงครับดร
โอเคครับผมในเอาอันนี้นะ ที่ นั่ง
อืม